ดิฉันนางสาวชลธิชา เพ็งกลัด ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่เทศบาลตำบลมาบแค อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ปฏิบัติงานในฝ่ายกองคลัง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1 จัดเรียงแฟ้มฎีกาเอกสารเบิกจ่ายต่างๆของเทศบาล 2 ประทับตราในใบเสร็จขออนุญาตค้าสุกร 3 เดินส่งหนังสือราชการ และ 4 ปั๊มสำเนาคู่ฉบับในหนังสือแจ้งการประเมินภาษีที่ดิน ประเด็นใฝ่รู้ 1 เรียนรู้การทำฎีกาเบิกจ่ายของกองคลัง 2 เรียนรู้ว่าการจะประกอบกิจการค้าสุกรในเขตพื้นที่ จะต้องติดต่อทำใบขออนุญาตก่อน 3 เรียนรู้การออกเอกสารแจ้งการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ปัญหาอุปสรรคในการศึกษาเรียนรู้ 1 จำตำแหน่งในการเรียงเอกสารในฎีกาผิด เนื่องจากเอกสารมีจำนวนมากและรายละเอียดเยอะ 2 ประทับตราในเอกสารผิด เนื่องจากไม่ได้แยกสำเนาและตัวจริงออกจากกัน แนวทางการแก้ไขปัญหา 1 ทำการจดตำแหน่งหน้าในการเรียงเอกสารไว้ก่อน และก่อนเย็บเอกสารต้องตรวจเช็คดูเอกสารก่อนทุกครั้งเพื่อความถูกต้องและครบถ้วนของเอกสาร 2 ก่อนจะทำการประทับตราหนังสือราชการที่มีทั้งตัวจริงและสำเนาควรคัดแยกสำเนาและตัวจริงออกจากกันก่อนทำการประทับตราเพื่อกันความผิดพลาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนยา โสภณ รหัสนักศึกษา 624701165 หมู่เรียน 62/65 หน่วยงานการฝึกปฏิบัติการการปฏิบัติงานสำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1 การพิมพ์หนังสือราชการ 2 การออกเลขรับส่งหนังสือราชการ 3 การตรวจดูคำถูกผิดในหนังสือราชการก่อนออกหนังสือ 4 การประทับตราการส่งเอกสาร 5 การรับโทรศัพท์และรับเรื่อง 6 การเดินส่งหนังสือราชการ 7 การถ่ายเอกสาร และ 8 การแจกบัตรคิว ประเด็นใฝ่รู้ 1 เรียนรู้การพิมพ์หนังสือราชการ 2 เรียนรู้การออกเลขรับส่งหนังสือราชการ 3 เรียนรู้การใช้เครื่องถ่ายเอกสารในหน่วยงาน ปัญหาอุปสรรคในการศึกษาเรียนรู้และการปฏิบัติงาน 1 การพิมพ์หนังสือราชการยังพิมพ์ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่และการเว้นระยะยังไม่ชัดเจน 2 การประทับตราส่งหนังสือที่ไม่ตรงบางทีประทับตราไม่ติด 3 การถ่ายเอกสารหน้าหลังครั้งเดียวหลายชุดยังผิดพลาดและล่าช้า แนวทางแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงาน 1 ศึกษาหาข้อมูลฝึกการพิมพ์หนังสือราชการให้คล่อง และสอบถามรายละเอียดจากพี่เลี้ยง 2 ทุกครั้งที่ประทับตราเอกสารจะปั๊มลงกระดาษเปล่าก่อนปั๊มจริง 3 คอยสังเกตพี่พนักงานในการทำงานทุกครั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภานิน สามเกลียว ฝึกงานที่เทศบาลตำบลไร่ใหม่ อำเภอสามยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฝ่ายสำนักปลัด ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นการออกไปลงพื้นที่สำรวจการรุกล้ำบนทางสาธารณะหรือทางเท้า การลงทะเบียนหนังสือรับ เดินเอกสารและถ่ายเอกสารในส่วนต่างๆ เข้าร่วมรับฟังการอบรม และรับหน้าที่ถ่ายภาพบรรยากาศในการอบรม และรวมไปถึงประจำจุดลงทะเบียนผู้เข้าร่วมการอบรม และต่อมานะคะปัญหาในการฝึกงาน โดยรวมนะคะอาจจะเกิดความล่าช้าในการปฏิบัติงาน แต่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ด้วยการสอบถามงานที่ได้รับก่อนลงมือปฏิบัติจากพี่เลี้ยง เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดขึ้นได้ค่ะ
โปรเจกต์ 1.3 Share Experience เทศบาลตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ที่เทศบาลตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สภาพแวดล้อมของหน่วยงานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องค่ะ แต่ละกองแต่ละฝ่ายก็จะแบ่งเป็นห้องเลยค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ 1. การออกเลขรับส่งหนังสือราชการค่ะ 2. การเดินส่งหนังสือราชการให้แต่ละกองค่ะ 3. การประทับตาการส่งเอกสารค่ะ 4. การลงพื้นที่สำรวจศูนย์พักคอยค่ะ 5. การถ่ายเอกสารค่ะ และ 6. การเขียนขออนุญาตใช้รถยนต์ของส่วนราชการค่ะ ประเด็นที่ใฝ่รู้นะคะ เรียนรู้การทำเรื่องขออนุญาตใช้รถยนต์ของราชการนะคะ และเรียนรู้การออกเลขรับส่งหนังสือราชการค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการศึกษาเรียนรู้และการปฏิบัติงานนะคะ คือการเดินส่งหนังสือราชการค่ะ ให้แต่ละกองยังไม่คล่องเท่าไหร่ค่ะ และในการลงพื้นที่มีอุปสรรคในการจำเส้นทางค่ะ ที่ไม่คุ้นชินกับเส้นทางค่ะ แนวทางแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานนะคะ คือการตรวจสอบสำรวจข้อมูลนะคะสำหรับพื้นที่ที่เราจะลงพื้นที่ก่อนนะคะ หรือศึกษาเส้นทางนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ค่ะ และในส่วนของงานเอกสารนะคะ ควรตรวจเช็คความแม่นยำของเอกสารก่อนที่จะส่งให้แต่ละกองค่ะ